ฉันอยากจะช่วยเธอไขการทดสอบนะ แต่ฉันทำไม่ได้ ขอโทษด้วย เธอต้องทำเองแล้ว
Yeah, made this test myself.
นะ สร้างการทดสอบนี้ขึ้นมาเองจากการทดสอบเล็กๆ
Out of smaller tests that I found lying around.
ที่ ฉันเจอวางอยู่รอบๆเลย
Jammed them all together.
อัดมันเข้าไปด้วยกัน
Buttons, got funnels, bottomless pits are involved.
ปุ่มกด ปล่องเดิน ทางหลุมไร้ก้นมีหมดมีทั้งหมด
It's got it all.
นั่นแหละมันเจ๋งระเบิดเลยแหละ
It's got it all. That's dynamite.
อะไรทำอะไรอย่างแรกเลยต้องทำตรงนี้ก่อน ลงรูไหมเนี่ย เข้ารูเสร็จแล้วก็ยิง คลิกขวาตรงนู้น พอมาตรงนี้ คลิกขวาตรงนี้
All right, okay, this is taking too long, okay?
โอเค นี่นานเกิน ไปแล้วฉันจะบอก
I'll just tell you how to solve the test, okay?
วิธีการแก้ปัญหาของ การทดสอบนี้ให้นะ
See that button over there, all right? You just...
เธอเห็นปุ่มตรงนั้นไหม ฉันก็แค่ และนั่นคือเหตุผลที่ฉันช่วยเธอในการไขทดสอบไม่ได้ ไม่เป็นไร
Never mind.
ไม่เป็นไร
Never mind, solve it yourself.
ไขมัน
You're on your own.
เองแล้วกัน เธอต้องทำคนเดียวแล้ว เอา what แค่นี้เอง นี่ไง จะยากอะไรนักหนา แล้วก็ขึ้นตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้ต้องมาแน่ๆ เอาไปสีส้มนะฮะ ต้องยิงรอนะ ดูจากตรงนี้ไว้รอ ถึงตรงนี้แล้วก็ยิงขึ้นมา โบ๊ะ เฮ้ย รอ เอามานี่ เอาไปที่ตรง ตรงไหนอะที่วาง ที่วางหาย เอาอยู่นี่ คลิกขวาลอยขึ้นไป เอาไปกด
Oh, yes.
โอ้ ใช่ดีมาก
Well done.
ใช่เลย ขอบใจ ที่เราต้องทำมีแค่ดึงคันโยกเท่านั้นเอง อะไรนะ เอาหัวเราะเฉย ฉันรู้ว่าเรามีปัญหาหนักและคงใกล้จะตายแล้ว แต่นั่นสะใจมากเลยแหละ ฉันนึกถึงข่าวดีบางอย่างขึ้นมาได้นะ สุดท้ายเขาจะไม่มีห้องทดสอบเหลือเลย ฉันไม่เคยที่จะเก็บมันไว้นะ งั้นเหรอ ก็ดีสิ ถ้าไม่เก็บไว้ก็
I'm coming, coming, don't start yet, don't start yet.
มาแล้ว มา แล้ว อย่าเพิ่งเริ่มนะ
You are not going to believe this.
เธอคงไม่อยากเชื่อแน่เลย
I found a sealed off wing, hundreds, hundreds of perfectly good tests in there.
ฉันเจอที่ปิดตาอยู่อีก ฝั่งนะห้องทดสอบสภาพดีเป็น
Filled with skeletons, chuck them out, good as new.
ร้อยเป็นร้อยเลย นะ วางแหม่อยู่ตรงนั้นน่ะ มันมีแต่โครงกระดูก ดูเหมือนฉันไม่เคยเก็บห้องทดสอบไว้จริงๆนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แค่เป็นของที่ระลึกเท่านั้น
And
น่ะ
there we go.
และไปกัน เลย
Be honest, you can't even tell, can you?
พูดมาตามตรงนะ
Seamless.
เธอดูไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะ ไม่รู้สินะ อันนี้ล่ะ ก็ไปได้นี่ ตกลงไปน่าจะไม่รอด ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ต้องกะประมาณนี้ไหม โดนไหมเนี่ย ไม่น่าโดนนะ เนี่ย ต้องกะพอดีตรงนี้ หล่น ได้อยู่ได้อยู่ ยิงมานี่ ปึ๊บ พอได้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้เป็นสีฟ้า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ พอนี้สีฟ้าปุ๊บ อันนี้ก็เป็นสีส้ม ใช่ไหม ถูกแล้ว สีส้มปุ๊บ เราก็โดดเด้งจากตรงนี้ ไปเกาะตรงนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ลงข้างล่าง ปึ๊บ ลงข้างล่าง เราหาวิธีขึ้นได้ด้วย เราต้องไปด้วย อะไรกันนี่ เนี่ยเราต้องลงมาด้วย ปึ๊บ ถึงไหม ปึ๊บ มันดีดไม่ได้เหมือน Half-Life ไง <laughs> มาแล้วนะ
Oh,
โอ้
here we go.
มันกำลังมา
Here it comes.
มันกำลังมาแล้ว
Oh,
โอ้
disappointing.
น่าผิดหวังนะ โอ้ไม่ มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก ฉันแน่ใจว่าเราจะปลอดภัยนะ มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ทดสอบต่อไปในขณะที่ฉันกำลังหาทางออกแล้วกันนะ ได้
All right, so that last test was seriously disappointing.
โอเค การ ทดสอบตะกี้มันสุดน่าผิดหวังเลย
Apparently, being civil isn't motivating you, so let's try her way, all right?
ตอนนี้ดูเหมือนว่าการ ทำตัวมีสกุล ไม่ได้เป็นการ ผลักดันเธอ งั้นลองวิธีแบบของหล่อนหน่อย
Fatty, adopted fatty,
ไขมัน ไขมันอุปการะ
fatty, fatty, no parents.
ไขมัน ไขมันป้อมปืนทำงาน
What?
ไอ้การโดนคนอื่น อุปการะมันผิดตรงไหนอะไร
What's wrong with being adopted? Well,
อะไรผิดเกี่ยวกับการถูกอุปการะหรือ
lack of parents.
ก็การที่ไม่มีพ่อแม่อย่างหนึ่งไง
And also,
แล้วก็นอกจากนี้ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
nothing. But
ส
some of my best friends actually are orphans.
นิทบางคนก็ของฉันเป็นเด็กกำพร้าแต่
But
ดูตัวหล่อนเสียงั่ง หล่อนไม่ได้อ้วนเลย ใช่ ฉันไม่ได้งั่ง
just do the test. Just do the test.
แค่ทำการทดสอบต่อไปเถอะนะ ทำการทดสอบ อ่ะ แค่นี้ พอได้ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันสับทางกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พอได้ตรงนี้ เอามากดปุ่มใช่ไหม สีฟ้า เฮ้ย เราต้องออกสิ เราต้องออก ใจเย็นนะ <laughs> งงปุ่ม พอได้อันนี้ปุ๊บก็ เฮ้ย เฮ้ย อย่า เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ขึ้นข้างบน ได้อยู่ ปั๊บ เสร็จแล้วก็เอาตรงนี้เป็นสีฟ้า เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นนะพี่ชาย อ่ะ เราแค่เป็นทางขึ้นนะ เสร็จแล้วก็ดันเรา ขึ้นเหมือนเดิม
It's not enough. If I'm such a moron, why can't you solve a simple test?
มันยังไม่พอ ถ้าฉันโง่ขนาด นั้นทำไมเธอแก้ปัญหาง่ายๆนี่ไม่ได้ล่ะ คราวนี้ฉันอาจจะเล่นเรื่องไอ้ง่างแรงเกินไปก็ได้ โอ้ยลองกดซูม โอ้ แล้วตอนนี้เขาก็เล่นเพลงคลาสสิกอีกแล้ว อ่าฮะ โอ้เสียงพลิกกระดาษอะไรวะเนี่ย
Oh, sorry, sorry, sorry. I hope that didn't disturb you too much there.
โอ้ขอโทษทีขอโทษที หวังว่านั่นไม่ รบกวนเธอเมื่อสักครู่นะมันเป็นเสียงหนังสือเปลี่ยนหน้ากระดาษ
It was the sound of books, pages being turned.
นะ
So that's just what I was doing, just reading
นั่นเป็น สิ่งที่ฉันทำมานะ ฉันก็แค่อ่าน
books. So nothing wrong. Anyway, just finished the last one just now, the hardest one, Machiavelli.
หนังสือ ดั งนั้นฉันไม่ได้ใช่ไอ้งั่งนะยังไงก็ตาม
Do not know what all the fuss was about.
ฉันเพิ่งอ่านหนังสือเล่มสุดท้ายเสร็จ
Understood it perfectly.
เล่มที่ยากที่สุดไม่รู้เลยว่าข้างนอกนั้น
Have you read that one?
เกิดอะไรขึ้น
Yeah, doubt it. Well, on with the test.
ใช่
Wish there was more books.
ไม่เชื่อหรอก
Well, there's not.
ฉันหวังว่ามีหนังสือมากกว่านี้นะแต่มันไม่มีแล้ว อือฮะ ปั๊บถูกไหม น่าจะถูกนะ เสร็จแล้วก็ ถ้าเราลอยแล้วส่งแรงมาทางนี้ ไป ปึ๊บได้ไหมเฮ้ยถึงอยู่ ถึงอยู่ แต่เราก็ต้องมากดตรงนี้เพื่อเอาอันโน้น เอาตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็เปลี่ยนสลับกันเหมือนเดิม สีฟ้า ฮึบ ได้แล้วก็มาวาง
What was that? That was nothing!
โอ้นี่มันอะไรกันมันไม่ใช่นะ
That was nothing!
มันไม่ใช่ ร่างกายที่เขานั่งแหมะอยู่ข้างในนั้นน่ะร่างกายของฉันมีระบบสร้างความเคลิ้มตอบสนองต่อการทดสอบที่ติดตั้งเอาไว้ สุดท้ายแล้วเธอจะสร้างภูมิต้านทานได้เอง และมันอาจจะรู้สึกทนไม่ได้เล็กน้อยนะเว้นแต่ มันไม่ได้ทำให้ฉันกังวลเลยฉันอยู่ในนั้น มันก็เพื่อวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นแหละมาด่านต่อไป ถ้าเขาไม่ได้เคลิ้มไปกับการหาคำตอบพวกเราเจองานยุ่งแน่
Don't mind me, just moving the old test chamber a little bit closer to me.
ไม่ ต้องสนใจฉันนะไป ที่ห้องทดสอบต่อไปเลย
I
ใกล้ที่จะแก้ปัญหาการทดสอบอาจจะได้ผลเร็วกว่านี้
thought maybe proximity to the test circuit might give us stronger results.
ก็ได้
What was that?
มันไม่ใช่ นั่นมัน อะไร
Oh, sorry, I could have sworn you said something.
ไม่มี อะไรอ๋อขอโทษนะสาบานได้ เขาพาเราไปหามันได้ ยอดเยี่ยมไปเลย ไปไหนอ่ะ ผมเจอละปุ่มตรงนี้ ถ้ากดปุ๊บอันนี้ก็จะมาพอมามันจะเด้ง เด้งไปนู่น แปลว่าเราต้องมาบังไว้แถวนี้ เราต้องบังแถวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันถึงหรือเปล่า ฮึบ ประมาณนี้ ลงอีกนิดหน่อยแล้วกัน น่าจะได้นะ โอเค โอเค แล้วเราจะข้ามไงวะเนี่ย ลงข้างล่าง ฮึบเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ อ่ะได้แล้ว ได้เสร็จแล้วก็ทางนี้อ๋อลืม เอามาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โดดขึ้น แล้วก็มานี่ เอานี้วาง เป็นสีส้ม แล้วก็ไปวางไว้ตรงที่ปุ่มไป เอาอันนี้ไปวาง ปั๊บ มีทางขึ้นอยู่
Are you absolutely sure you're solving these correctly?
นา ยแก้มันถูกหรือเปล่าอ่ะ
I mean, yes, you solved it, but I'm wondering if
ใช่นายแก้มันแต่ ฉันเป็นห่วงว่า
maybe there's a number of ways to solve them and you're picking all the worst ways.
ถ้ามันมีวิธีแก้มันมากกว่าหนึ่ง วิธีที่นายก็ ดันไปเลือกวิธีที่แย่ ที่สุด
No, no, that was the solution.
ไม่
Ah, what am I missing?
ได้เป็นการ ฉันทำพลาดอะไรไปเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เรามีหน้าที่แก้นะนาย เรามีหน้าที่แก้นะไม่ได้มาหม่นกับนาย ตอนนี้เราก็แก้เสร็จแล้วไปต่อเลยเพื่อน เฮ้ยรอบนี้มันขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ฉันคิดว่าเขาเริ่มจะลนลานแล้วนะ ไม่ดีแล้วสิ นั่นสิไม่ดีแล้วสิ
Had a brainwave. I'm going to tape you solving these
มี คลื่นสมองฉันกำลังจะช่วยนาย
and then watch 10 at once.
และต่อจากนั้นก็ดูแล การเพิ่มความสนใจใน
Get a more sort of concentrated burst of science.
การศึกษาอีก 10 เท่าโอ้
Oh, on a related note, I am going to need you to solve these 10 times as fast.
บันทึกที่เกี่ยวข้อง ฉันต้องการให้นายแก้ปัญหาพวกนี้ให้ เร็ว 10 เท่าด้วย
Anyway, just give me a wave, would you, before you solve this one, all right? I don't want to spoil the ending for when I watch it later.
ยังไงก็เหอะ ให้สัญญากับฉัน ก่อนที่นายจะแก้มันได้โอเคไหม สัญญานะฮะไม่ใช่สัญญา เมาอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บแล้วก็ลอยขึ้นสูงๆ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ปึ๊บ ลงข้างล่าง ถึงไหมถึง ได้มาแล้ว พอได้มาปั๊บ เอาตรงนี้ปิดไว้ ตรงนี้จะได้หาย พอตรงนี้หายปุ๊บเราก็ขึ้นข้างบน ลงมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ แทนตรงนี้เราก็โดดปึ๊บ ได้พอดี ได้ตรงนี้ปุ๊บเดินข้ามมา เดินข้ามมาเพราะว่ามันให้ยิงใส่ตรงนั้นใช่ไหมตรงนี้ก็มีให้ยิงได้ เอานี้ขึ้นมา กลับทางเดิม แล้วก็ที่กดปุ่มอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ เพราะงั้นเอาตรงนี้ ยิงใส่ตรงนี้ อันนี้ลง ขึ้นข้างบน เอา ทำไมขึ้นแค่นี้ ยิงตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาขึ้น ตรงนี้ก็เอาออก พอเอาออกปุ๊บ ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ได้แล้ว แตะ ปั๊บ อันนี้ลงมา ลงมาปุ๊บ เอาสีนี้ออก
Oh, you just solved it, didn't you?
นายเพิ่งจะแก้มันได้ใช่ไหม
I told you to
ฉันบอกนายให้บอกนายก่อนที่ นาย
Why are you making this so hard for me?
ทำไมทำแรงจังเนี่ย จำได้ไหมตอนที่ฉันบอกนายเกี่ยวกับการตัดสินใจแย่ๆเกี่ยวกับการออกแบบ เพราะฉันคิดว่าเขาตัดสินใจไม่ซ่อมแซมส่วนที่สำคัญมาก เพื่อป้องกันไม่ให้โรงงานเกิดการระเบิด โอ้ โรงงานของฉัน ที่นี่กำลังจะทำลายตัวเองไงโง่
Was self-destructing, already fixed.
มันทำลายตัวเองซ่อมแล้ว
Programmed in one last tremor for autopilot.
คำสั่งทำให้ สิ่ง สุดท้ายเป้าหมาย
Two, one or two more tremors in there just for fun.
เพื่ออะไรวะเนี่ย 2 1 หรือ 2 ในเสียงนั้นสนุกนะ
I let him keep his job.
อุณหภูมิ ของแกนเกินขีดจำกัดแกน
I'm not a monster.
ปฏิกรณ์กำลังเริ่มหลอมละลาย
Ignore what I say, but just keep on testing.
ฉันให้เขาทำงานนี้นะ เอาอันนี้ ไปใส่ตรงนี้ ให้ตรงนี้มันเลื่อนเหรอ อ่าฮะ ให้ตรงนี้มันเลื่อน ปั๊บ ถึงไหมเนี่ย ถ้าจะโดด ถึงอยู่ ฮะ มันมีกี่อันนะ 2 อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปสุด เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 แล้วตรงนี้อ่ะ เนี่ย อันข้างบนคืออะไรอ่ะ อ๋อ ข้างบนคือปิด ปิดแล้วไง ปิดแล้วก็ มาตรงนี้ เอาออกก่อน กดอันนี้คือเอาลงใช่ไหม ให้มันกลับไปนะ กลับไปเอาของที่อยู่ตรงโน้น ฮึบ ถึงไหม ทันไหม ทันอยู่ ทันอยู่ ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวดิ กลับก่อนนะ เพราะว่ามันให้เรามายิงเปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม เราต้องขึ้นข้างบนเหมือนเดิม โอ้ย โอ้ย ใจเย็นนะ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้าตรงนี้ สีส้มตรงนี้ ขยับอีกนิด สีฟ้าตรงนี้ ปุ๊บ หยุด เพราะว่าจะเอาตรงนี้ ยิงตรงนี้มา ปึ๊บ โอ้ย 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 ได้ละ เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ โดนไหม ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จำไว้นะประมาณตรงนี้
Alright, still nothing. Let's keep moving. Sorry about the lift.
เอาละยังไม่มีอะไรเลยนะไปต่อกัน
It's out of service because it melted.
เถอะ เอาไปอย่างงี้เลยเหรอ
Might as well, give you the tour.
อาจจะช่วยนายให้ เยี่ยมชมก็ได้นะทางซ้าย
To your left, you'll see some lights of some kind.
แสงอะไรสักอย่าง
Don't know what they're doing,
ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะ
but very sciencey. And to your right,
ทางขวาบางอย่างที่ใหญ่มากกำลังจะตามนายมาโอ้พระเจ้าวิ่งวิ่งมันไม่ควรอยู่ที่นี่
Are you all right back there?
นายไม่เป็นอะไรใช่ไหมฉันจะปิดไฟแล้วนะ
Wait, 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 wait! Oh, no, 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 that's not helpful.
เออเดี๋ยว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  โอ้ไม่ไม่ โอ้
I don't know why I thought that would help.
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่รู้ว่าทำไมฉันคิดว่าจะช่วยมันเนี่ย หลังจากนั้นเห็นสิ่งที่เขาทำกับโรงงานของฉันจะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะฆ่าเขาเนี่ย ตามสบาย <laughs> ไม่รู้จะอยู่ข้างใครแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake.